สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่แปดวันพุธเนาะจ้าเดือนสามเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับแนวทางของวันที่เจ็ดจากกับหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายอ่าสำหรับรอบเช้านี่แอดจอยให้เก้ากับแปดหลุดพ้นของรอบเช้าหลุดไปเนาะจ้าสามสามสี่หาหกให้รอบบ่ายมาออกในรอบเช้าให้รอบเช้ามาออกในรอบบ่ายเนาะจ้ารอบบ่ายหากับสี่วิ่งรูดห้าสี่นี่มาออกในรอบเช้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้านำรอบเช้ารอบบ่ายมาวิ่งรูดก็ถือว่าได้กันแบบเต็มๆเนาะจ้าสำหรับรอบเช้า รอบเช้านี่คือเขาไปที่นี่วีเนาะจ้าเก้า เก้าแปดสามแปดเก้าสามโอ้โหสุดๆเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางนี้วีกะอันนี้ก็ยินดีด้วยเนาะจ้ะแต่ว่านี่ปกติอันนี้ของเฮาหลุดไปเนาะจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าอ่าช่วงนี้นิเคอิยังเดินบ่ค่อยดีเนาะสำหรับวันที่แปดมื้อนี้นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแอดจอยได้คำนวณสูตรใหม่แต่ว่าตอนแรกวันที่แปดมื้อนี้คิดว่าสิบ่ลงแต่ว่าแนวทางนิเคอิสูตรใหม่กับสูตรเก่านี่คือได้เลขเด่นเลขรูดชนกันรอบเช้าชนรอบบ่ายก็ชนกันอ่ามื้อนี้แอดจอยก็เลยลงให้เนาะจ้ะกะจะได้การรับชมไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรูดผิดพลาดบ่ในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะก็อย่างที่แอดจอยเคยบอกไปว่าสูตรของแอดจอยเวลาเข้าก็เข้าต่อเนื่องเวลาหลุดนี่ก็หลุดได้แบบต่อเนื่องคือกันเนาะอ่าสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้อ่าสูตรใหม่กับสูตรเก่าคือได้เลขเด่นเลขรูดตัวเดียวกันเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์กับเก้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามีเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าห้าเก้าแปดเมื่อวานนี่ออกออกเก้ายังไปเก้าหนึ่งเนาะถ่ายจอยจำบ่ผิดเนาะจ้าวัดเก้าหนึ่งหกเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปด สำหรับรอบบ่ายอยู่ที่หกกับห้า วิ่งรูดจ้าเด่นหกวิ่งรูดหกมีหกสาม หกสี่ หกเก้า หกแปด เมื่อวานนี้ออกหก หกหาเนาะ หกหาหกหนึ่งหกหนึ่ง หกหนึ่งเมื่อวานออกไปแล้วหกหาเมื่อวานก็ออกไปแล้วเนาะจ้า เด่นห้าวิ่งรูดห้ามีห้าสาม ห้าสี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เนาะจ้าสำหรับศูนย์ห้าศูนย์หกอยู่รอบเช้าเนาะ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าแปดเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าอ่าสำหรับหุ้นนิเคอิวันที่แปดเมื่อนี้รอบเช้าอ่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่นี่คือ เลขชนกันเนาะจ้าศูนย์กับเก้าบ่ายหกกับห้า เลขเด่นเลขรูดชนกันเมื่อนี้รอดูเนาะจ้าว่า สิพาเขาปลาเขาดงอีบอห้าสาม สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกหกแปด หก หกหนึ่งออกไปแล้วหกสี่ละกันเนาะ สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์หกรอบเช้าเนาะจะถามมาถ้าชอบมาเป็นผลของ รอบบ่ายได้เนาะจ้า เก้าห้า เก้าแปด นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่แปดเนาะจ้าเมื่อนี้กาป่ามานี่ตามนี่เนาะจ้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า